สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองครับเกษตรพิทักษ์โลกตอนนี้อยู่ในไร่ข้าวโพดครับ เขียวๆสวยๆงามๆต้นสูงใบใหญ่ขนาดนี้ต้องมาคุยกับเจ้าของแปลงหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชุติการโตเจริญค่ะ เกษตรกรพื้นที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ตำบลท่าเกวียนค่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ในเขตตำบลท่าเกวียนนะครับขับรถมานี่ก็เห็นแปลงข้าวโพดเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ที่แน่เอ่อเป็นแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
ใช้มาสองรุ่นแล้ว
ใช่ค่ะ
รุ่นที่แล้วเป็นไงครับ
โอเคอยู่ค่ะ อ่า ผลผลิตดี
อ่า
ใช้ได้
แล้วรุ่นนี้ข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยกี่ไร่ครับ
แปลงนี้ สี่สิบห้า ไร่ค่ะ
สี่สิบห้าไร่
อืม
นะครับสี่สิบห้าไร่แล้วก็ฉีดพ่น โฟร์ทรี ไป
สี่ ครั้ง
สี่ครั้งแล้ว
ค่ะ
อ่า ปุ๋ยเป๋ยเคมีอะไรได้ลดไหม
ลดเกือบครึ่งค่ะ
อ๋อต้นทุนก็ลดเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับต้นทุนลดอ่ะได้แล้วเรื่องของต้นทุนแต่ที่แน่ความสมบูรณ์ของต้นมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ต้นมันรากอากาศอะค่ะ ถ้าเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะคะ เน้นตรงที่รากอากาศอะค่ะ เพราะมันจะช่วยค้ำยันตอนเวลา ถ้าเกิดว่าฝนตกอย่างเงี้ยค่ะลมแรง
อ๋อ ครับไหนชี้ชี้ดูหน่อยชี้ดูหน่อยมันเป็นยังไง
เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยมันมีสามชั้น สองสามชั้นนะคะ
ครับ
แล้วเวลาฝนตกมามันจะช่วยค้ำยันไม่ให้ต้นล้ม
อื
แล้วก็ช่วย
ม
หาอาหารอีกทาง
ครับ นี่คือระบบรากสุดยอดเลยแล้วต้นอวบไหมอวบอ้วน
อวบ ต้นอวบใหญ่
อืมนะครับ ใบก็โอ้โหเขียวงามมากเลย
ใบหนา ใบหนา
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนข้าวโพดไม่ได้เจอแล้งเลยเนาะ
เจอสองรอบค่ะ
เจอสองรอบ
ใช่
ฝนขาดเหรอ
ใช่ค่ะ ฝนทิ้งช่วง
อ๋อเพิ่งมาได้ช่วงนี้หรือไง
เพิ่งมาได้ฝนเร่งๆช่วงหลังๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ฝนทิ้งช่วงรอบละสิบกว่าวัน
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผ่านสมสมรภูมิแล้งมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมอ่ะแล้ว นอกจากความสมบูรณ์ของระบบรากต้นใบเขียวฝักเป็นไง
ฝักเสมอค่ะ อย่างต้นหนึ่งเราจะได้สองฝัก
อ๋ออย่างนี้เลยเนาะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่าต้นมันสมบูรณ์ฝักมันก็จะค่อนข้างจะเสมอกัน ฝักแรกกับฝักสอง
อืมก็คือไม่ใช่ว่าฝักฝักหนึ่งเด่นฝักสองด้อยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือดูดูรู้เลยว่ามันมาแบบเต็มเต็มสองฝัก
ใช่ แล้วผลผลิตเราก็จะได้เพิ่มเป็นเท่าตัว
อืมโอเคเอาใจช่วยขอให้ได้นะครับ
ค่ะ
อ่าสรุปต้นทุนลดไหม
ลดค่ะ
ความปลอดภัยเป็นไงบ้าง
สำหรับคนฉีดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่าใครฉีดใครฉีด
แฟนฉีด <chuckles>
อ่าเราก็ห่วงแฟนของเราด้วยเนาะ
ค่ะ
คือจะได้ใช้ที่มันอ่าเขาเรียกไม่เป็นพิษนะครับไม่เป็นเคมีด้วยนะครับ
ใช่
ปุ๋ยเคมีอะไรเราก็ลดลงไปนะครับต้นทุนลดนะครับแล้วก็ผลลัพธ์อย่างที่เห็นครับท่านผู้ชมได้รับผลลัพธ์อย่าง
ค่ะ
สุดยอดมากๆนะครับชัดเจนมากๆสำหรับแปลงข้าวโพดอาหารสัตว์ของพี่ชุติการของเราเดี๋ยวจะ มาติดตามดูว่านะครับส่งข้อมูลให้เราดูหน่อยว่าผลลัพธ์ได้เท่าไหร่แปลงนี้
ได้ค่ะ ได้
อ่านะครับขอบคุณมากเลยสำหรับแปลงข้าวโพดของพี่ชุติการสวัสดีครับ